เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมบางคนเนี่ยดูอ่อนกว่าวัยจังเลย ในขณะที่บางคนกลับดูมีอายุเกินจริงไปมาก คำตอบอาจจะอยู่ใกล้ตัวกว่าที่เราคิดนะครับ ใช่แล้วครับ มันอยู่บนจานอาหารของเรานี่เอง วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเลยว่าอาหารที่เรากินเข้าไปทุกคำเนี่ย มันสามารถกำหนดอายุของเราได้ยังไง ตามหลักการของคุณหมอแอมครับ นี่คือคำพูดของคุณหมอแอมป์นายแพทย์ตนุพล วิรุฬหการุญนะครับ เป็นคำที่ต้องบอกว่าทรงพลังมากๆเลย มันย้ำเตือนเราอยู่เสมอเลยว่า ทุกอย่างที่เราเลือกกินเข้าไปเนี่ย มันส่งผลโดยตรงต่อร่างกายและอายุขัยของเราจริง ๆ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลย กับแนวคิดที่ว่าทุกคำคือการเลือกอายุครับ คือในทุกๆ มื้ออาหารเนี่ยนะฮะ เรากำลังเผชิญกับทางเลือกสำคัญอยู่เสมอเลย ทางหนึ่งคือการเร่งแก่ให้ร่างกายโดยไม่รู้ตัว กับอีกทางหนึ่งคือการย้อนวัยคืนความสดใสให้เซลล์ของเรา เราจะเลือกทางไหนกันดีล่ะครับ ในส่วนนี้เรามาดูกันก่อนดีกว่า ว่าอาหารประเภทไหนที่มันเป็นเหมือนกับดักทำร้ายเราแบบเงียบๆนะครับ นี่คือกลุ่มอาหารที่โอ้โห เจอกันบ่อยมากในชีวิตประจำวัน แต่กลับเป็นตัวการสำคัญเลยนะ ที่ทำให้ร่างกายเราแก่เร็วขึ้นครับ อันดับหนึ่งเลยนะฮะที่ต้องระวังแบบสุดๆเลยคือน้ำตาลและแป้งขัดสีครับ ไม่ว่าจะเป็นของหวาน เค้ก น้ำอัดลม หรือแม้แต่ชากาแฟที่หวานๆมันๆ ไปจนถึงข้าวขาว ขนมปังขาวๆที่เรากินกัน ทั้งหมดนี้แหละครับ คือตัวการหลักที่เร่งความเสื่อมของร่างกายเลย แล้วมันทำร้ายเราได้ยังไง คือมันทำให้เกิดกระบวนการที่ทางการแพทย์เรียกว่า Glycation ครับ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ เหมือนโปรตีนในร่างกายเราเนี่ยถูกน้ำตาลก็ไปเกาะ ไปเคลือบจนมันแข็งกระด้างไปหมด ผลที่ตามมาก็คืออะไรครับ ผิวหนังที่เหี่ยวย่น และที่สำคัญคือหลอดเลือดที่เสื่อมสภาพเร็วขึ้น ซึ่งค่า HbA วัน ซี ที่เราไปตรวจเลือดกันเนี่ย ก็เป็นตัวบ่งชี้ของกระบวนการนี้ได้ดีเลยครับ ต่อมาอันนี้คือภัยเงียบที่มากับของอร่อยๆครับ โดยเฉพาะอาหารที่ใช้น้ำมันทอดซ้ำๆ อย่างไก่ทอดตามรถเข็น ปาท่องโก๋ หรือเฟรนช์ฟรายกรอบๆ อาหารพวกนี้แหละครับ มักจะเต็มไปด้วยไขมันทรานส์ ซึ่งเป็นอันตรายต่อสุขภาพอย่างยิ่งเลย เจ้าไขมันร้ายๆ พวกนี้นะครับ มันไปกระตุ้นให้เกิดสภาวะที่เรียกว่า inflammaging หรือถ้าจะให้พูดง่ายๆก็คือ แก่เพราะอักเสบนั่นเองครับ มันคือการอักเสบแบบเรื้อรังในระดับเซลล์ทั่วร่างกายเลยนะ ซึ่งมันจะไปเพิ่มไขมันเลวหรือ แอล ดี แอล และลดไขมันดีหรือ เอช ดี แอล ผลก็คือร่างกายเราก็จะเสื่อมโทรมเร็วขึ้นครับ อีกกลุ่มหนึ่งที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปนะครับ ก็คือพวกเนื้อสัตว์แปรรูปทั้งหลายเนี่ยแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นไส้กรอก ลูกชิ้น เบคอน หรือแหนม รู้ไหมครับว่าอาหารพวกนี้เนี่ยมักจะมีสารไนไตรท์ซึ่งมีงานวิจัยชี้เลยนะ ว่ามันเพิ่มความเสี่ยงของมะเร็งได้ แล้วก็ยังส่งผลเสียต่อสมดุลของจุลินทรีย์ดีๆในลำไส้ของเราด้วย และนี่คือข้อมูลที่ต้องบอกว่าน่าตกใจมากครับ องค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ แนะนำให้เราบริโภคเกลือไม่เกิน ห้า กรัมต่อวัน แต่ค่าเฉลี่ยของคนไทยน่ะเหรอครับปาเข้าไป เก้าถึงสิบ กรัม คือเกือบ สอง เท่าเลยนะ ความเค็มที่มากเกินไปขนาดนี้แหละครับ ที่ทำให้ความดันโลหิตสูง และหัวใจก็ต้องทำงานหนักขึ้นมากๆเลย โอเค พอเห็นถึงปัญหาแล้วทีนี้เรามาดูทางออกกันบ้างดีกว่าครับ ว่าเราจะกินย้อนวัยได้ยังไง โดยใช้หลักการทางการแพทย์ที่พิสูจน์แล้วนะครับ เริ่มจากการเลือกคาร์โบไฮเดรตก่อนเลยครับ ง่ายๆเลย แค่เปลี่ยนจากข้าวขาวมาเป็นข้าวกล้อง หรือข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ย มันดีกว่ากันคนละเรื่องเลยนะ เพราะว่ามีใยอาหารสูงกว่ามาก ช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาล แล้วก็ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระอย่างแอนโทไซยานิน ที่ช่วยปกป้องเซลล์ของเราจากความเสื่อมด้วยครับ แล้วสิ่งที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือภูมิปัญญาอาหารไทยของเรานี่แหละครับ สุดยอดมาก เมนูอย่างต้มยำ แกงเลียง หรือแกงส้มเนี่ย อุดมไปด้วยสมุนไพรที่มีฤทธิ์ต้านการอักเสบ แล้วก็เป็นสารต้านอนุมูลอิสระชั้นเยี่ยมเลยนะ ซึ่งมีงานวิจัยรองรับเยอะแยะมากมายเลยครับ หลักการกินผัก ห้า สีก็เหมือนกับการที่เรามีร้านขายยาจากธรรมชาติอยู่บนจานอาหารของเราเลยครับ คือแต่ละสีเนี่ยให้คุณประโยชน์ที่ต่างกันไปเลยนะ สีเขียวช่วยฟื้นฟูตับ สีแดงมีไลโคปีนที่ดีต่อหัวใจ สีเหลืองส้มมีเบต้าแคโรทีน สีม่วงช่วยต้านการอักเสบ แล้วก็สีขาวเนี่ยช่วยดูแลหลอดเลือด เพราะฉะนั้นการกินให้ครบทุกสีจึงเป็นการดูแลร่างกายแบบองค์รวมจริง ๆ ครับ แล้วแนวทางพวกนี้นะครับไม่ได้พูดกันลอยๆนะครับ มีงานวิจัยจากสถาบันชั้นนำระดับโลกยืนยันเลย ไม่ว่าจะเป็น Harvard องค์การอนามัยโลก หรือ Mayo Clinic ต่างก็ชี้ไปในทิศทางเดียวกันหมดเลยครับว่า การกินอาหารจากพืช และอาหารที่ช่วยต้านการอักเสบ คือหัวใจสำคัญของการมีอายุสุขภาพที่ยืนยาวครับ เอาละครับ มาถึงส่วนที่ผมเชื่อว่าทุกคนรอคอย และที่สำคัญคือนำไปใช้ได้จริงกันแล้ว นี่คือสูตรส่วนตัวของคุณหมอแอม ที่จะทำให้การกินเพื่อสุขภาพเนี่ยกลายเป็นเรื่องง่าย และทำได้จริงในทุกๆวันครับ หัวใจหลักเลยนะฮะ คือกฎจานอาหาร ห้าสิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ครับ หลักการง่ายมากๆเลยก็คือใน หนึ่ง จานเนี่ยให้เราแบ่งพื้นที่ครึ่งหนึ่งเลยคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ให้เป็นผัก อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นโปรตีนคุณภาพ และอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่เหลือเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนครับ พื้นที่ที่ใหญ่ที่สุดในจานก็คือผักนั่นเองครับ ควรเน้นพวกผักใบเขียวแล้วก็ผักที่มีกากใยสูงๆนะครับ เพราะนอกจากวิตามินแล้วเนี่ยมันยังมีพรีไบโอติกส์ซึ่งเป็นอาหารสำคัญของจุลินทรีย์ดีในลำไส้ของเราอ้อแล้วการเพิ่มเห็ดเข้าไปด้วยก็จะช่วยเสริมวิตามินดี และภูมิคุ้มกันได้เป็นอย่างดีเลยครับ ต่อมาคือส่วนของโปรตีนครับอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ให้ความสำคัญกับโปรตีนจากพืชเป็นอันดับแรกเลยนะครับ อย่างเช่นเต้าหู้และถั่วต่างๆ รองลงมาก็คือเนื้อขาวอย่างปลาและไก่ที่ไม่ติดหนัง แล้วก็พยายามจำกัดเนื้อแดง และหลีกเลี่ยงเนื้อสัตว์แปรรูปให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยครับ และส่วนสุดท้ายครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่เหลือก็คือคาร์โบไฮเดรต ให้เลือกชนิดที่ไม่ขัดสีอย่างข้าวกล้องหรือข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับ รวมถึงผลไม้ที่น้ำตาลไม่สูงมากอย่างฝรั่งหรือชมพู่ และที่สำคัญเลยคือต้องพยายามหลีกเลี่ยงเบเกอรี่ น้ำตาลทรายขาว และเครื่องดื่มที่มีรสหวานทุกชนิดเลยครับ แต่ว่าหัวใจที่สำคัญที่สุดอาจจะเป็นเรื่องนี้เลยครับ คุณหมอแอมเน้นย้ำเสมอเลยว่า สุขภาพที่ดีต้องมาพร้อมกับความสุขทางใจด้วยนะครับ เราควรมีวินัยในการกินเป็นส่วนใหญ่ แต่ก็ต้องมีวันที่ยืดหยุ่นได้บ้าง หรือที่เรียกกันว่าวันครอบครัว เพื่อให้เราสามารถทำตามแผนนี้ได้อย่างยั่งยืน และไม่เครียดจนเกินไปครับ เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับ ทั้งหมดที่เล่ามานี้เนี่ยมันตอกย้ำปรัชญาสำคัญข้อหนึ่งเลยก็คือ อาหารนี่แหละครับ คือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดที่เรามีสำหรับการสร้างชีวิตที่ยืนยาวและแข็งแรง และนี่คือข้อคิดที่คมคายมากๆจากคุณหมอแอมครับ ท่านบอกว่าอาหารที่ดีก็คือยาที่ไม่มีวันหมดอายุ เป็นคำพูดที่เตือนใจเราได้ดีมากๆเลยนะครับว่า การลงทุนกับอาหารที่ดี ก็คือการลงทุนเพื่อสุขภาพในระยะยาวนั่นเอง สุดท้ายนี้จริง ๆ ครับ เมื่อเราได้เห็นแล้วว่าพลังในการกำหนดสุขภาพและอายุขัยของเรานั้น มันอยู่บนจานอาหารตรงหน้าเรานี่เองคำถามก็คือ มื้อต่อไปจะเลือกอะไรให้กับตัวเองดีครับ